การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล
จังหวัดอ่างทอง
งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ในหลักสูตรรายวิชาที่สอง เรื่อง
แหล่งเรียนรู้ด้านศาสตร์พระราชาเมืองอ่างทอง
หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า สืบสานพันธุ์ไม้รักป่า ป่าไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติสำคัญที่ช่วยอำนวยความสะดวกทั้งทางตรงและทางอ้อมให้แก่มนุษย์ทั้งหลาย ควบคุมสภาพดินฟ้าอากาศให้อยู่ในสภาพปกติ รักษาต้นน้ำลำธาร พันธุ์พฤกษาชาติและสัตว์ป่า อีกทั้งยังเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ มนุษย์ได้บริโภคใช้สอย ประกอบอาชีพด้านการทำป่าไม้ เก็บของป่า การผลิตไม้แปรรูป และผลิตภัณฑ์แปรรูปสำเร็จรูปที่ใช้วัตถุดิบจากไม้ และของป่า แต่ปัจจุบันประชากรไทยมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จึงเป็นแรงผลักดันทำให้เกิดการบุกรุกทำลายป่าไม้ เพื่อบุกเบิกพื้นที่ทำกิน ลักลอบตัดไม้ และเผาถ่าน อีกทั้งยังมีการก่อสร้างถนน สร้างเขื่อน ทำให้มีการตัดไม้โดยไม่คำนึงถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้น ป่าไม้จึงมีเนื้อที่ลดลง และบางแห่งอยู่ในสภาพเสื่อมโทรมมาก